หากใครสนใจเติมเกมต้อง Luckin Coin เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดร้านบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประหยัดปลอดภัยเติมไวต้อง Luckin Coin ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับผม Allaround นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาจัดทีมสายฟรีนะครับ ซึ่งทีมสายฟรีของผมเนี่ย ก็เป็นตัวที่มาจากภาคใหม่ทุกตัวนะครับ ไม่มีตัวที่มาจากภาคเก่าแล้วเนาะก็คลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำสายฟรีก็จริง แต่ว่ามันจะมีตัวที่มาจากภาคเก่าด้วยนะครับไม่ว่าเป็นคอสตาตูต้าหรือว่าเป็นเอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้ครับมันมาจากภาคเก่าแล้วซึ่งคนที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยบางคนเขาไม่มีนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาจัดตัวที่สายฟรี สองพันยี่สิบหก เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแจกอะไรก็ตามแต่แหละครับ ก็มาดูกันได้เลยครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะ ไป ออกเลยแล้วกัน ไม่ต้องพูดมาก ออกเลยแล้วกัน โอ้โห ไม่ได้ว่ะทุกคน โอ้โห อังเดียแซมเปอร์ <laughs> นี่ครับ นี่ก็เป็นทีมที่ผมจัดเอาไว้นะทุกคน เป็นตัวที่ได้ฟรีมาทุกตัวเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาพูดถึงโค้ชก่อนนะครับ โค้ชนะครับ ใช้เป็นฟาบิโอคาเปโลนะครับ ซึ่งมีสไตล์การเล่นคือการโต้กลับด้วยบอลยาวนะครับ ก็ผมพูดไปหลายคลิปแล้วแหละว่าโค้ชคนนี้ครับ ผมก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยเนาะ เออ ส่วนมาดูผู้รักษาประตูนะครับ เป็นทีโบกูตัวเนาะ เออ หลายคนอาจจะถามว่า เอ้าแล้วทำไมพี่เอาการ์ด standard มา เอ้า ก็พี่อ่ะไม่มีตัวพวกนี้เลย เอาจริงๆ ถ้าให้แนะนำนะครับ ไอตัวพวกนี้เนี่ย มันเก่งนั่นแหละ แต่ว่าถ้าให้แนะนำก็คือเวลาที่มันมี Player of the Week การ์ดเขียวการ์ดม่วงนะครับ มานั่นแหละ ผมก็เลยแนะนำว่าควรที่จะเอาการ์ดพวกนี้เนาะ เป็นทีโบกูตัวการ์ดเขียวอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งผมอ่ะไม่มี ผมก็เลยทำเป็น standard ให้ทุกคนเนาะ เออ แต่ถ้าให้พูดกันตรงๆก็คือมันก็ไม่ได้เก่ง เออ มันไม่เก่งเท่าตัวเติมหรอก แต่ว่ามันก็พอเล่นได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เออ ไอตัวที่พี่เอาตัว standard มาทั้งหมดเนี่ย ก็ให้ทุกคนเนี่ยคิดซะว่ามันเป็นตัวที่เป็น Player of the Week the Week หรือว่าเป็นการ์ดเขียวการ์ดม่วงนั่นเองนะทุกคน เออ แต่ผมอ่ะไม่มีก็เลยทำเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นเนาะ เออ ประมาณนี้ ส่วนการ์ด standard ที่ผมคิดว่าพอเล่นได้เลยก็คือน่าจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ซากาเลียนะครับ นี่เดนิสซากาเลียนะครับ มีสไตล์เป็น Anchorman นะทุกคน เออ สามารถไปหาซื้อได้ในในร้านค้าเลยทุกคน เออ มันเป็นการ์ด standard มันสามารถหาซื้อได้ทุกตัวนะครับ แล้วก็ไอกองหลังของผมทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นตัวที่ผมก็คิดไว้แล้วเนาะว่าเราต้องมีทั้งความเร็ว มีส่วนสูงที่ดี แล้วก็มีค่าพลังป้องกันที่ดีนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นซาลิบากับชัวเมนี่นะครับ ซึ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของผมเนี่ยก็มีความเร็วทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนูโน่เมนเดสหรือว่าโจคุนเด้นะครับ ถ้าใคร สมัครรหัสใหม่เนี่ยมันไม่มีตัวแบบเขาเรียกไงไม่มีตัวการ์ดเขียวการ์ดม่วงเนี่ยก็ลองใช้ตัวพวกนี้ก่อนนะครับแล้วพอการ์ดเขียวการ์ดม่วงมันมาเนี่ยทุกคนก็ลองไปสุ่มดูเนาะไม่ว่าจะเป็นซาลิบาชัวมินี่เลยพวกนี้ผมรับประกันว่าเล่นได้ทุกตัวเนาะประมาณนี้ครับอืม ส่วนกองกลางอีกคนหนึ่งนะครับก็เป็นเป็นกองกลางจากฝรั่งเศสนะครับวาเลนเซนเอเมรี่นะครับซึ่งเป็นสไตล์ box to box นะครับก็เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะทุกคนสไตล์ box to box ตรงตำแหน่งนี้เนาะเออ box to box ยืนคู่กับอังเคิลแมนก็เล่นกันค่อนข้างดีเนาะส่วนมาดูตรงแนวรุกกันบ้างนะครับแนวรุกเนี่ยก็เป็นตัวที่ก็เรียกว่าเป็นตัวเป็นตัวที่มาภาคใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสโก อาบูเมยังเลวานดอฟสกี้หรือว่าลาอูเนี่ยครับก็เป็นตัวที่มาจากภาคใหม่ทั้งหมดเนาะเออแค่เราเล่นให้ครบกำหนดที่เกมตัวเกมบอกเนี่ยเราก็สามารถรับได้นะทุกคนเออประมาณนี้เป็นตัวสายฟรีทั้งหมดนะครับส่วนการ์ดม่วงแล้วก็การ์ดเขียวของผมนะครับไม่ว่าจะเอ็มบัปเป้หรือว่าวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยก็เก่งทั้งคู่นะครับประมาณนี้เนาะเออใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็ควรที่จะไปเปิดการ์ดพวกการ์ดม่วงการ์ดเขียวไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าไอ้พวกตัวพวกนี้เนี่ยมันเล่นได้นะทุกคนเออมันเล่นค่อนข้างดีนะทุกคนเออผมก็แนะนำนะครับถ้าใครไม่ได้มีงบที่จะเปิด epic อะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับการ์ดเขียวการ์ดม่วงก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกท่านเนาะทุกคนเออแล้วตัวที่เขาแจกฟรีมาเนี่ยเราก็ควรที่จะไปรับให้ได้เรียบร้อยนะทุกคนเออไม่ว่าจะเป็นภารกิจอะไรลง rank ให้ได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็พยายามรับตัวฟรีเอาไว้เยอะๆนะทุกคนสายฟรีเนาะเออเรา เราเป็นสายฟรีอ่ะเราต้องขยันเล่นหน่อยเออเราต้องแบบเขาเรียกไงเราต้อง เราต้อง active หน่อยทุกคนเออ active ขยันเล่นหน่อยเพื่อที่เราจะได้เอาตัวเนี่ยมาใช้ในทีมเราแล้วก็เราสามารถสู้คนอื่นได้มากขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะเออโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับกับหรับการจัดทีมสายฟรีนะทุกคนก็ลองเอาแนวทางของผมไปใช้ดูได้นะครับก็ไปดูกันในเกมนะครับที่ผมเล่นนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างไปผมไม่มีตัวการ์ดเขียวการ์ดม่วงอ่ะผมก็ลง rank ทั้งนี้เลยเออทุกคนเนี่ยดีหนึ่งด้วย ชิวๆทุกคนอย่าไปซีเรียสไปครับไปดูกันได้เลย เอาละครับก็มาดูกันในเกมครับลูกนี้ แล้วซาลิบาจ่ายให้นูโน่เมนเดสครับ แล้วนูโน่เมนเดสทำไงแล้วจ่ายมาลูกนี้โอ้โหพลาดเองครับแล้วฟอนเต้ฟอนเต้มาที่คริสเตียโน่ครับแล้วชัวเมนี่เอาอยู่ไหมแล้วยิงเต็มหลอดโอ้โหลูกนี้โดนเลยฮะโดนอย่างเร็วแล้วลูกนี้เขามาอย่างต่อเนื่องฮะแล้วคริสเตียโน่หลุดมาเหมือนเดิมแล้วเปิดไหมแล้วเปิดมาที่อีเดนฮาซาโอ้โหโดนเลยทุกคน แล้วลูกนี้ยังมาได้อีกโอ้โหที่โบคูตัวผมยังเซฟไม่ได้นะทุกคนโอ้โหโชคดีจัดแต่ผมก็ไม่ยอมครับมาฮะ ลูกนี้ชัวเมสซี่ครับแล้วเอ็มปัปเป้ยาวให้เลวานแล้วเลวานเหลี่ยมดีกว่าเสียบก็ไม่อยู่โอ้โหตีตื้นมาเลยครับสองประตูต่อหนึ่งฮะ โอ้โห แล้วลูกนี้ครับชัวมินี่ครับส่งให้ลาอูแล้วลาอูยังไง ลาอูส่งเข้ากลางให้คิริยันแล้วคิริยันส่งเข้ากลางให้ลาอูแล้วลาอูทำช่องแล้วเขาเสียบอะไรกันลูกนี้โอ้ยสองสองไปทุกคน แล้วลูกนี้ฝั่งตรงข้ามมาครับเดมเบเล่บอสโคโล่งๆงี้โอ้โห สามสองครับทดเวลาบาดเจ็บปะโอ้โหแล้วลูกนี้หลุดมาโอ้บิกกี้ฟานเดเฟน เสียบโอ้โห แพ้ไปนะครับตอนนี้โอ้โหเล่นค่อนข้างยากเลยทีเดียวเนาะทุกคนเออกองหลังอะมาครับมาดูกันต่อเกมที่สองฮะ แล้วลูกนี้เชฟเชนโก้ครับยังติดผมอยู่ แล้วนูโน่เมนเดสครับโอ้โหความแข็งสู้ไม่ได้ครับเบอร์ปาตอปเบอร์ตอปมาครับยังติดนูโน่เมนเดสครับนูโน่เมนเดสจ่ายเข้ากลางมาครับแล้วไม่หลาดไม่จำครับแล้วจริงลูกนี้เชฟเชนโก้โอ้โหยังไม่ได้ทุกคนฝั่งผมสวนกลับมาบ้างครับลาอู แล้วลาอูยังไงลูกนี้ลาอูเข้ากลางมาอิสโกมาที่ลาอูแล้วลาอูทำยังไงลาอูปัดปาดไปเอ็มบาเป้โอ้โห เอ็มบาเป้มาเลยครับลูกนี้เบอร์บาตอฟลอนม่วงแล้วลูกนี้เชฟเชนโก้ฮะแต่ยังไม่ได้ทุกคนแล้วทีโบคูตัวครับแล้วซากาเลียฮะจังหวะนี้เอมเมอรี่ฮะแล้วอาบูเมยังครับเห็นช่องที่คิริยันแล้วคิริยันไปโล่งๆอย่างนี้ยังไงแล้วคิริยันเห็นช่องอาบูเมยังโอ้โห สองศูนย์ไปแล้วฮะแล้วลูกนี้เขาบอกกูไม่ยอมเหมือนกันและเบอร์บาตอฟโอ้โหยังติดเซฟอยู่นะทุกคนแล้วลูกนี้ยังไงเบอร์บาตอฟมาที่โยฮันเขาแล้วโยฮันครับมาที่เชฟเชนโก้โอ้โหเน่งๆอย่างนี้ไม่รอดนะฮะ ทุกคนและลูกนี้ครับซูเล่ส่งมาให้อิสโก้แล้วว่างๆแล้วอิสโก้ไปตักมาที่อามูเบยังยนคานแล้วอิสโก้มาซ้ำไม่ได้ทุกคนสามประตูต่อหนึ่งนะโอ้โหยังสวย และลูกนี้อิสโก้แล้ว turn โอ้โห แล้วอาบูเบยังลูกนี้ยังไงเปิดมาให้เอ็มบัปเป้เรียบร้อยฝังเลยอะทุกคนโอ้โห ก็ ดูแล้วก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละทุกคน ดูครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยออร่าสำหรับวันนี้ผมไปเลยครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ